ไปกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีการหารือร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดตั้งหอดูดาวภูมิภาคสำหรับประชาชนครับ ที่ห้องประชุมแควน้อยชั้นสามศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีร้อยโททศพลชัยโกมินผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานการประชุมหารือโครงการจัดตั้งหอดูดาวภูมิภาคสำหรับประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมครับ โดยทางจังหวัดกาญจนบุรีได้ร่วมกับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติในการดำเนินโครงการจัดตั้งหอดูดาวภูมิภาคสำหรับประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีในพื้นที่บริเวณใกล้กับเกาะรัตนการซึ่งเป็นที่ราชพัสดุตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเป็นสถานที่ที่มีพื้นที่สวยงามตั้งอยู่เกาะกลางแม่น้ำแควล้อมรอบไปด้วยภูเขาและแม่น้ำที่มีวิวทิวทัศน์เหมาะสำหรับการจัดตั้งหอดูดาวสำหรับประชาชนเพื่อให้เป็นสถานที่ที่ประชาชนนักเรียนนักศึกษานักท่องเที่ยวได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องของดาราศาสตร์ศึกษาทางวิทยาศาสตร์อย่างทั่วถึง นอกจากนั้นยังถือเป็นการกระจายโอกาสการเรียนรู้ด้านดาราศาสตร์มายังฝั่งภาคตะวันตกซึ่งหากการดำเนินการสร้างแล้วเสร็จก็จะครอบคลุมการให้บริการในหกจังหวัดใกล้เคียงได้แก่จังหวัดอ่างทองสุพรรณบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสาครและสมุทรสงครามรวมทั้งยังอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชาวจังหวัดกาญจนบุรีได้อีกทางหนึ่งด้วย
ครับ
ทั้งนี้ในที่ประชุมก็มีการร่วมกันพิจารณาและหารือในเรื่องของการดำเนินการวางแผนโครงการโดยจะนำไปพิจารณาให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนและความเหมาะสมกับพื้นที่เพื่อที่จะได้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัดกาญจนบุรีต่อไปครับ